มาดิ ถูไม่ได้กิน
แม่จะจะเว้าหลายเด้อข่อยสิถ่ายคลิปกับข้าวกัน สวัสดีค่ะมากินข้าวกับป้าเดือนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนกินข้าวกับแม่ป้าเดือนหนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนซื้อปลามื้อเช้านี่ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งเป็นตาแซ่บตาแซ่บมึงเนี่ย ปลาตะเพียนตัวบักใหญ่เนาะค่ะเนาะหนึ่งใส่ถั่วแล้วก็ใส่ผักอัน อันที่
กระหล่ำ
กะหล่ำปีกับอัน มะระ กับแจ่วแม่ป้าเดือนตำแจ่วนี่ กินสองคนแม่กับลูก นี่แม่ป้าเดือนกำลังกินข้าวอยู่ยำย่อๆอยู่นี่ กินข้าวมาเด้อกินข้าวพี่น้องเลย
เอาถ้วยมาใส่แก้วหนึ่ง
หนึ่งปลา ว่าไม่สวยเอาใช้จานเหนียวไหม จานไหนมา อ๋อสวยเออพ่อละ อันเจ้าต้มหยังหันน่ะ
ข้าวโพดหมู
พอตัวมาให้สิ
อืม อย่าออกไปนะ เพราะไม่ได้เรียนตายพอดีเลย
ผู้ใดเนาะ ผู้ใดมาคือจะออกไป
อืมเป็นใจมา
อืม นี่นี่เอาใช่นี่ มันห่อนมันห่อน
ใครมา
อ๋อลูกชายเฮ็ดพะโล้มาส่ง เจ้าเจียวนั่นได้แม่เจ้าบ่ไปตั้งทางพุ่นมันสิถือเจ้าเด่นเจ้าตั้งทางอันหม่องมันเออของซั่นล่ะ อันนี้พะโล้ลูกชายเฮ็ดมาส่งเด้อค่ะเด้อพะโล้ลูกชาย
อากิน มา
ลูกชายไปเดินเฮ็ดพะโล้มาส่ง
มากินข้าวมากินข้าวกับยาย
เด้อค่ะมากินข้าวกับพ่อแม่ใหญ่แม่ใหญ่กินข้าว มีพะโล้นำ
ยายยายซื้อพริกสามสิบบาทยายตำหมดเลย
อืม
ตำไม่
ปล่อยอะไรคะ
คั่วพริกคั่ว
หืม
กระเทียมคั่วหอมคั่วกับ
เอาอะไรคะ กินข้าวไหม
แล้วก็คั่ว
หิวไหม หืม พะโล้พะโล้เอาไหม เอาไหมพะโล้ นึ่งปลานึ่งปลา
พังป่าพังป่า
อืมนึ่งปลานึ่งปลา
ไปเอาไป
อืมพะโล้พะโล้
หาตัว
นี่ล้างมือล่ะล้างมือ ล้างมือกินข้าว ขึ้นมานั่งบ่
ทำบ้า
นั่งบ่
ทำบ้า
เออนั่งบ่ระวังมันสิไปขูบใส่ปลาเด้อ
เออมันอย่าอย่าอย่าต้องถอยออกมาใหม่ เอ้ยมันจะเหยียบอีกดอก อย่าพูดกัน
เอาไว้หั่นล่ะบ่ต้องยับนี่ก็สิมันล้างมือ
เอา
เอาล้างมือล่ะล้างมือจุ่มจุ่ม อืม หลานน้อยกวนพี่น้องไง หลานน้อยอยากกินข้าวนำ
บอกไม่ฟังพูดอะไรก็พูดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างนี้ก่อนลูก เอาข้างนี้ล้างเออสองข้างสองข้างจุ่มจุ่ม
น้องกัง
จองก้างจองก้าง
เอาพ่อบันพ่อ
อืมพ่อ
พ่อยายจะจำไง
นั่งลงมาเช็ดมือนี่นี่เอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเอาขาขึ้น
เอ้ยมันยากนะ
นั่งลงนั่งลง
เอามานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นี่
บอกก่อนจีเช็ดมือให้มันแต่เด้
บอ ยายเช็ดให้ก็ได้อะ
อืม
เอานั่งลงยายเช็ดให้เอา
อืมอันนั้นเย้าผ่านั่นเช็ดเด้ เย้าผ่านั่นเช็ดอันนี้นี่นี่นี่ นี่เช็ดมืออันนั้นผ่าเช็ดพื้นอันนี้เช็ดเช็ดเช็ดมือก่อน เอาเช็ดมือให้
จะไปบายนี่สิ
วางวางก่อน มันพลิก
น้ำปิ้งมันหกอ่ะ
อืม
บอกยากยากเลย บอกยาก
ตอนนี้ก็เด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส
เอา
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ
เอาใส่
ประเด็นก็สิจบคลิปซ้ำนี้ก็ <laughs> หลานหน่อยอยู่
เลย
เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
นี่มันดึงอย่าไปบาย